สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ คลิปนี้นะครับทางคลินิกรักเท้าจะมาแนะนำท่ากายภาพสำหรับคนที่มีอาการปวดหน้าแข้งด้านนอกครับ ซึ่งก็จะเป็นการบริหารในส่วนของกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า Tibialis Anterior นั่นเองครับ เรามาลองรับฟังกันเลยนะครับ ในส่วนของอาการปวดหน้าแข้งด้านนอกนะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นการอักเสบที่บริเวณเยื่อหุ้มกระดูก หรือกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า Tibialis Anterior ครับ และหลักในการดูแลเบื้องต้นนะครับ จะเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่น และความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า Tibialis Anterior นี่เองครับ และท่าแรกนะครับ จะเป็นการเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อ Tibialis Anterior ครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เราวางเข่าของเราวางไว้บนหมอนนะครับ และให้พับข้อเท้าตามในรูปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ยกเข่าของเราจากหมอนขึ้นเล็กน้อย โดยที่ให้มีความรู้สึกว่าเราตึงที่หน้าแข้งครับ ซึ่งจะเป็นการทำกายภาพกล้ามเนื้อ Tibialis Anterior ครับ แต่มีข้อควรระวังนะครับ ในส่วนของข้อเท้าจะไม่รู้สึกตึงนะครับ จะให้ตึงในส่วนของหน้าแข้งครับ ซึ่งท่านี้จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นครับ ให้ทำเซตละ 30 วินาทีนะครับ และให้ทำทั้งสิ้น 3 เซตครับ ก็จะจบท่าที่ 1 ครับ แล้วเราก็ไปต่อท่าที่ 2 ซึ่งจะเป็นความเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ Tibialis Anterior ครับสำหรับท่าที่ 2 นะครับ เบื้องต้นให้นั่งบนเก้าอี้ตามในคลิปเลยนะครับ โดยที่ 2 เท้าปล่อยตามสบายก่อนครับ หลังจากนั้นให้งอที่ขาค้างมานะครับ โดยที่มีความรู้สึกว่าเราตึงที่กล้ามเนื้อตรงที่ผมชี้ครับ ซึ่งก็เป็นกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า Tibialis Anterior นั่นเองครับ ซึ่งท่านี้นะครับจะเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ Tibialis Anterior ครับ ให้ทำค้างไว้ 30 วินาทีนะครับ ก็จะถือว่าเป็น 1 เซตครับ และทำทั้งสิ้น 3 เซต ก็จะจบท่าที่ 2 นะครับสำหรับท่านใดที่มีอาการปวดหน้าแข้งด้านนอกนะครับ ลองทำกายภาพด้วยวิธีเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดดูแล้วมีคำถามต้องการถามที่ปรึกษาเพจ สามารถฝากข้อความไว้ที่ไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการแอดไลน์ก็ไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @lovefoot ครับ แต่หากว่าใครสะดวกทาง Facebook ก็สามารถไปที่ Facebook คลินิกรักเท้าได้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ